โพลทั้งหลายนะก็ต้องรับฟังเป็นส่วนหนึ่งที่เอามาดูปรับปรุงแต่นิด้าโพลบอกว่า แจ๊สจะชนะไม่ใช่เหรอ แล้วตกลงใครชนะ ก็ ก็อย่างนี้แหละครับนิด้าหรือจะไม่นิด้าหรือจะที่ไหนมันก็มีทั้งตรงและไม่ตรงนะครับผมว่าก็รับฟังเป็นความเห็นส่วนหนึ่งคนมองจากภายนอกแล้วก็เอามาดูนะครับแต่ว่าอย่าไปให้ความสำคัญของโพลเป็นผู้ที่ชี้เป็นชี้ตาย ก็อย่างที่นิด้าโพลบอกมาว่าไทยเรากำลัง พ่ายแพ้ต่อ ก้าวไกลก็ก็บอกว่าแจ๊สจะชนะก็แจ๊สก็ยังแพ้เพราะนั้นมันก็ผิดได้ทั้งนั้นแหละครับ เนาะอย่าไปใส่ใจที่จะเอามาเป็นประเด็นให้มันสำคัญมากถือว่าเป็นเสียงสะท้อนเสียงหนึ่งปัญหาอยู่ที่เราสู้กับตัวเราเองถ้าเรารู้ว่าเรามีข้อบกพร่องเราพยายามปรับมันก็แก้ไขได้ถ้ารู้ว่ามีข้อบกพร่องแล้วไม่ปรับมันก็จะมีปัญหานะครับถ้าถือโพลเป็นสรณะ บริหารตามโพลป่านนี้ก็ประเทศคงล่ม สลายไปหมดแล้วนะครับ มันไม่ใช่โพลอย่างเดียวมันมีอะไรอีกหลายอย่างในปัจจัยของการชนะหรือพ่ายแพ้เลือกตั้งนะครับก็ อยากให้เป็นเครื่องเตือนสติเหมือนกันโพลเป็นเครื่องชี้นำว่าแนวโน้มเป็นอย่างไรแต่ โพลไม่สามารถหยั่งใจเข้าไปช่วยมนุษย์ได้ทั้งหมด เราใช้โพลมาตลอดเหมือนกันครับแต่ว่าโพลเราใช้แค่ว่าสถานการณ์โดยทั่วไปมันเป็นอย่างไรแล้วต้องไปดูรายละเอียดนะครับโพลเป็นโพลที่ไม่ได้ไปลงดูรายละเอียดที่เพียงพอถ้าเพียงพอมันต้องเป๊ะทุกเรื่องนะครับเพราะนั้น รับไว้เป็นแค่ข้อเตือนภัย ข้อสังเกตเท่านั้นแหละครับขอบคุณ
แล้วเราจะเอามาปรับปรุงการทำงานยังไงครับ
อ๋อไม่มีโพลก็ปรับปรุงอยู่แล้วครับตอนนี้เราเราบอกว่าเราชนะมาจากที่เราแพ้แพ้ทั้งหมดแล้วกลับมาทำงานส่วนหนึ่งที่ผ่านมา ผู้แทนราษฎรก็ดีหรือทาง ส่วนต่างๆก็ดียังดูแลราษฎรน้อยไปเมื่อคราวนี้เรากลับมาขณะนี้การทบทวนการทำงานแล้วก็ทำให้สสลงไปทำงานมากขึ้นเนี่ยก็ได้เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น เราปรับปรุงอยู่แล้วแล้วก็จะดียิ่งขึ้นเพราะจากครั้งที่แล้วเนี่ยเราพ่ายแพ้หมดเหลืออยู่เขตเดียววันนี้เราชนะเกือบทุกเขตมีพ่ายแพ้อยู่สามเขตนะครับก็ถือว่าโดยรวมก็ต้องถือว่าดีขึ้นกว่าเดิมนะครับก็ต้องแสดงความยินดีกับผู้ทำงานทุกคนนะครับให้กำลังใจทุกคนนะครับในการทำงานแล้วก็ต่อสู้จนฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆมาได้แล้วก็ให้กำลังใจกับฝ่ายที่พ่ายแพ้นะครับเราอยู่ในระบอบประชาธิปไตยชนะแพ้ก็เป็นเรื่องธรรมดาของการเลือกตั้งมันเป็นเรื่องของการตัดสินใจของพี่น้องประชาชนก็ต้องยอมรับสิ่งนี้